ในการ ฝึกสติ ในรูปแบบ ต้องให้ความ สำคัญ เอาใจใส่ในเรื่อง สิ่งแวดล้อม ต่างๆและ เครื่องอุปกรณ์และสิ่งที่จะเอื้อต่องาน พยายามให้สิ่งที่เอื้อต่องานให้มากที่สุด สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคต่องานให้น้อยที่สุด ดังการนั่งในสถานที่ไม่มี เสียงรบกวน ไม่มีใครมายุ่งกับเรา ดินฟ้าอากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปไม่เย็นจนเกินไป คือการจัดสรรเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือการการแต่งตัวแล้วก็แต่งตัวไม่ ไม่ใส่เครื่องเสื้อผ้าที่รัดตัวจนเกินไปต้องการจะรู้สึกสบายๆในส่วน ร่างกาย จะมี สองอย่างที่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ ข้อที่หนึ่งคือกระดูกสันหลังต้องพยายามให้นั่งตัวตรง เรื่อง เรื่องขา เรื่องเรื่องมือส่วนอื่นของร่างกายก็ตามสบายไม่ ไม่สำคัญนัก เพราะไม่ไม่ค่อยจะมีผลต่อการเจริญสติ แต่ถ้าเรานั่งไม่ตรง มีโอกาส ง่วง มากเลย นั้นจะ จะป้องกันไม่ให้จิตง่วง พยายามนั่งตัวตรง แต่ตรงแบบธรรมชาติแต่เกร็งมากเลยมันจะไม่ใช่ เครียด ตรงในลักษณะที่ ลมหายใจยังรู้สึกปกติอยู่ อีกข้อหนึ่งที่ช่วยได้บ้างก็คือการพยายามให้นั่งนิ่งๆ คือช่วงแรกนี้ก็จะอยากจะเคลื่อนไหวบ้างพยายามอดทน เพราะความ นิ่งของร่างกาย ก็ส่งผลดีต่อ ตัวจิตใจ ไม่ใช่ว่าจิตจะนิ่งเพราะกายนิ่งแต่ว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนข้อ ที่ในวันนี้เรา เราจะเจริญสติ ในเบื้องต้น เหมือนหัวมักกับการเจริญสติ ง่ายๆโดยการกำหนด ความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า เมื่อเรา แบ่งกายออกเป็น สี่ส่วน ส่วนแรกก็คือศีรษะ ฝ่ายหน้าคอนี่ก็ส่วนที่หนึ่ง ที่สองก็คือ ไหล่แขน มือ ส่วนที่สามคือลำตัว ส่วนที่สี่ คือร่างกายช่วงล่างตั้งแต่ตะโพก ลงไปถึง เท้า และเรากำลังฝึกให้สติ เชื่อฟัง ฝึกให้สติอยู่ในโอวาท เราจึง น้อมจิต คือไม่ได้เพ่ง เราใช้คำว่าน้อมคือมีความนุ่มนวล น้อมจิตไปอยู่กับความรู้สึก ในศีรษะ ใบหน้ากับคอ คือไม่ใช่ว่าจะนึกเป็นภาพ ไม่จะต้องไปสร้างความรู้สึกอะไรเป็นการฝึกให้ รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกธรรมดาธรรมดา ที่มีอยู่ มีมีอยู่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้สนใจศึกศึกษาไม่เคยได้คิดสังเกต นั้นเนี่ยลองลองดูมัน มีความรู้สึกในศีรษะข้างบน ข้างซ้ายข้างขวาข้างหลัง มีความรู้สึกอะไรบ้างไหม พอสังเกตอุณหภูมิได้ไหม มีความเต้นมีความ รู้สึกอย่างไรก็สักแต่ว่าสังเกตเฉยๆ คือเรากำลังฝึกในการพิจารณาด้วยจิตเป็นกลาง การมองด้านไหนก็มองสิ่งที่อยู่กับเรา โดยจิตใจที่เรียกว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายสักแต่ว่ารับรู้รับทราบ สังเกตความรู้สึกที่หน้าผาก ตา หนังตา หู ทั้งสามสองข้าง แก้ม จมูก ลองสังเกตอย่างเช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออก ทั้งสองข้างของจมูก หรือข้างเดียว รู้สึก ที่ ลมหายใจสัมผัส กายที่ปลายจมูก ความรู้สึกที่ ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง ความรู้สึกที่ ริมฝีปากสัมผัสกัน ความรู้สึกที่ฟัน ข้างบนข้างล่าง ความรู้สึกที่ฟันสัมผัสกัน ความรู้สึกที่ลิ้น รู้สึกที่คาง รู้สึกที่คอข้างหน้า ข้างซ้าย ข้างขวา ข้างหลัง หายใจเข้าหายใจออกรับรู้รับทราบต่อความรู้สึก ในกายส่วนที่หนึ่งทั้งหมด มีความรู้สึกที่ ที่ตาไหมที่หูไหม ที่ศีรษะข้างบนไหมตรงไหนรับรู้รับทราบ ฝึกให้มีสติ กับสิ่งที่ปรากฏโดยธรรมชาติในปัจจุบัน ส่วนที่สองของกาย ส่วนที่สองของกายคือ หัวไหล่ ทั้งสองข้าง ขา ถดแขนก่อนแขน ลองดูความรู้สึกในแขนทั้งสองข้าง มือ ความรู้สึกในมือขวา มือซ้าย นิ้วมือขวา นิ้วมือซ้ายสัมผัสกัน ดูความรู้สึกในกายส่วนที่สองทั้งหมด รู้สึกในไหล่ รู้สึกในแขน รู้สึกในมือ นิ้วมือ ในจิตใจที่ ยอมอยู่ในปัจจุบัน อย่างเป็นกลาง สักแต่ว่ารับรู้รับทราบ ในธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่เอง ส่วนที่สามของกายก็คือลำตัว สังเกต รับรู้รับทราบ ว่าอาการที่ปรากฏ ที่หน้าอก ที่ท้อง ความรู้สึกภายในลำตัว ที่จะเห็นได้ชัด รู้ได้ชัดคือการ ยุบการพอง พร้อมกับลมหายใจ สังเกตความรู้สึกในกระดูกสันหลัง ในหลังทั้งหมดข้างบน ถึงข้างล่างจากต้นคอตลอดถึง กระดูกก้นกบ หายใจเข้าหายใจออกรับรู้รับทราบอย่างเป็นกลางรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันกับ อาการต่างๆ ของ ลำตัว ส่วนที่สี่ ของกาย เริ่มตั้งแต่ตะโพก ความรู้สึกในกายส่วนที่สัมผัสกับพื้น ขาทั้งสองข้าง ต้นขา ลงไปถึง หัวเข่า น่อง ข้อเท้าทั้งสองข้างเท้านิ้วเท้า ให้รับรู้รับทราบต่อ กาย ส่วนที่สี่ กายเชิงล่างตั้งแต่ตะโพกลงไป หายใจเข้า มีความรู้สึกอะไรบ้าง หายใจออก มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เรามีหน้าที่สังเกต รับรู้ ต่อไป รับรู้รับทราบ ต่ออาการ ของกาย ความรู้สึกต่างๆในกาย ทั้งสี่ส่วนพร้อมกัน กายทั้งกายตั้งแต่ ศีรษะ ลงไปถึงปลายเท้า โดยไม่เลือก ว่าจะกำหนดตรงไหน จะมีความรู้สึกปรากฏอยู่ใน ศีรษะเราก็รับรู้ เดี๋ยวเกิดความรู้สึก ในแขนในขาในลำตัวตรงไหน ก็รับรู้รับทราบ หายใจเข้า หายใจออก ความรู้สึก ต่างๆเสนอตัวต่อจิตผู้รู้ จิตผู้รู้ก็รับรู้ ไม่หลงไหลกับมันไม่ปฏิเสธมันฝึกให้จิตเป็นกลาง กับสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบัน โดยการรู้เท่าทัน ทีนี้เรากลับไปดูความรู้สึกเฉพาะใน กายส่วนที่สี่ จากตะโพก ลงไปความรู้สึกในก้นในขาในเท้านิ้วเท้า และความรู้สึก ในส่วนที่ สามลำตัว หน้าอกท้องหลัง ปอดที่ยุบพอง ด้วยลมหายใจ รับรู้รับทราบต่ออาการ ของกายที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน กายส่วนที่สอง ไหล่ทั้งสองข้าง แขนมือนิ้วมือ และความรู้สึกในกายส่วนที่หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกความรู้สึกในศีรษะ ในหน้า ในคอ มีความรู้สึกตรงไหน ความรู้สึกอย่างไรก็รับรู้รับทราบ เป็นผู้รู้อยู่ในปัจจุบัน เป็นผู้สังเกตการณ์ เป็นผู้วางใจเป็นกลางกับสิ่งที่ปรากฏ แล้วตั้งสติรับรู้รับทราบ ในความรู้สึกต่างๆในกาย ทั้งสี่ส่วนพร้อมกัน กายทั้งกาย ตั้งแต่ปลายผม ลงถึงปลายเท้า มีอาการมีความรู้สึก ตรงไหนเสนอตัวให้กับผู้รู้ ผู้รู้คือจิต ก็รับรู้รับทราบอย่างเป็นกลาง สังเกตว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แป๊บเดียวก็หายไปก็มีเรื่องอื่น ปรากฏ ทดแทน มีเกิดมีดับ เมื่อเราได้ เจริญสติฝึกเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ในปัจจุบัน กับสิ่งปรากฏในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ขั้นต่อไปเราเลือก จุดใดจุดหนึ่งในกาย เป็นที่กำหนดลมหายใจ นักภาวนาส่วนใหญ่จะนิยม ดูลมหายใจรับรู้ตัวลมหายใจ ที่ปลายจมูก แต่ไม่ใช่ข้อบังคับ ถ้าเราอยากจะรับรู้ เราจะกำหนด ลมหายใจที่ หน้าอกหรือที่ ท้องก็ยังได้ แต่เมื่อเราเลือก จุดสังเกตลมจุดดูลมหายใจ ให้อยู่ตรงจุดนั้น ไม่ต้องเข้าเข้าไปในกายพร้อมกับลมหายใจเข้า ไม่ต้องตามออกไปกับลมหายใจออก แต่เราดูลมหายใจเหมือนผู้เฝ้าประตู เป็นยามเฝ้าประตู หายใจเข้าก็รู้ว่าเข้า หายใจออกก็รู้ว่าออก ฝึกให้รู้ อยู่ในปัจจุบัน กับการสัมผัสของลมหายใจในจุดใดจุดหนึ่งในกาย เราได้ผ่านการเจริญสติ โดยการรับรู้ต่ออาการต่างๆในกาย เจริญสติแบบหลวมๆตอนนี้เราจะจดจ่ออยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง ในกาย เพื่อความละเอียดอ่อน ของสติต่อไป ถ้าเพื่อจิตใจไม่ยอมอยู่กับลมหายใจตรงนี้ ยังดื้ออยู่ เรากลับไปดูลมหายใจ ในกาย ดูความ รู้สึกที่เกิดขึ้นในกาย สี่ส่วนอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่สิ่งท้าทายก็คือทำอย่างไร จิตใจจะอยู่กับลมหายใจอย่างพอใจ ถ้าชีวิตของเรายุ่งยุ่ง ธุระเยอะ ในการมาอยู่กับลมหายใจรู้สึกจะเหมือนกับตรงกันข้าม กับสิ่งที่เรา เคยชิน แต่จะต้องมีความยากอยู่บ้าง ใจเย็นอดทน ไม่ท้อแท้ไม่เบื่อหน่ายไม่ขี้เกียจ เผลอแล้ว กลับมาตั้งต้นใหม่ เหมือนตุ๊กตาล้มลุก